น้องๆนักเรียนเคยสงสัยไหมครับว่าสรุปแล้วธาตุไฮโดรเจนนะครับจัดอยู่ในธาตุหมู่ไหนกันแน่นะครับณปัจจุบันนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักไฮโดรเจนนะครับเนื่องจากจัดอยู่ในกลุ่มของพลังงานสะอาดที่กำลังมาแรงนะครับโดยบริษัทผลิตค่ายรถยนต์หลายค่ายนะครับกำลังที่จะพัฒนาไฮโดรเจนนะครับไปเป็นพลังงานในการขับเคลื่อนรถยนต์นะครับ ไฮโดรเจนนะครับจัดได้ว่าเป็นธาตุที่เบาที่สุดนะครับเนื่องจากว่ามี atomic weight อยู่ประมาณ 1.007 ถึง 1.008 เท่านั้นเองนะครับ ไฮโดรเจนนะครับเราจะค้นพบอยู่ 3 ไอโซโทปด้วยกันก็คือไอโซโทปที่เป็น ตัว โปรเทียมนะครับ H11 นะครับดิวเทเรียม S21 แล้วก็ไอโซโทปที่เป็นทริเทียมนะครับ S31 นะครับ ถ้าเราเปิดตารางธาตุขึ้นมาดูนะครับน้องๆจะเห็นว่า ส่วนใหญ่แล้วนะครับเราจะนำไฮโดรเจนเนี่ยนะครับวางไว้ตรง หมู่เดียวกันกับธาตุหมู่หนึ่งนะครับน้องๆสงสัยไหมครับว่าตกลงมันอยู่ในธาตุหมู่หนึ่งหรือจัดอยู่ในธาตุหมู่ไหนกันแน่นะครับอันนี้เป็นสมบัติเบื้องต้นของธาตุไฮโดรเจนนะครับซึ่งเรารู้จักกันดีอยู่แล้วว่าไฮโดรเจนเป็นแก๊สที่ติดไฟแต่ว่าไม่ทำให้ไฟติดนะครับซึ่งไฮโดรเจนเนี่ยนะครับจะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็น1นะครับซึ่งจะเหมือนกับธาตุหมู่1นะครับมีเลข oxidation number ได้2ค่าคือบวก1ก็จะเหมือนกับธาตุหมู่1นะครับและมีเลข oxidation number ที่เป็นลบ1กรณีเกิดเป็นสารประกอบไฮไดรด์นะครับเช่นโซเดียมไฮไดรด์ก็จะมีเลข oxidation number ที่เหมือนกับธาตุหมู่7นะครับมีพลังงาน ionization energy ค่อนข้างสูงนะครับคือประมาณ 1,318 กิโลจูลต่อโมลนะครับซึ่งก็จะค่อนไปทางธาตุหมู่7นะครับมีค่า electronegativity หรือว่าค่า EN ค่อนข้างสูงออกไปทางอะโลหะนะครับคือประมาณ 2.2 นะครับ สถานะนะครับไฮโดรเจนจะอยู่ในสถานะแก๊สณอุณหภูมิห้องนะครับซึ่งจะเหมือนกับฟลูออรีนและคลอรีนของธาตุหมู่7นะครับและการนำไฟฟ้านะครับเราจะพบว่าไฮโดรเจนเป็นแก๊สที่ไม่นำไฟฟ้าโอเคครับ